บรรยากาศร่มรื่นบนทำเลสุดพรีเมียม ที่เชื่อมต่อทั้งถนนเกษตรนวมินทร์ถนนลาดพร้าว ถนนรัชโยธิน ใกล้ทางด่วนรามอินทรารายล้อมไปด้วย community mall ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สุดๆ ด้วย sizing ขนาดนี้ ทุกคนคะ กิ่งบอกเลยว่าจ่ายไม่ถึง 14 ล้านบาท สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้กิ่งพามาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้กันค่ะ นอกจากสวยงามภายนอกแล้วนะคะ บอกเลยว่าข้างในยังตกแต่งในสไตล์อบอุ่นน่าอยู่แบบลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ และนี่คือบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่จากโครงการมัณฑนา วัชรพลรามอินทราค่ะ จากโครงการ Land and House นั่นเองค่ะ บนพื้นที่ดินนะคะ 105.1 ตารางวา 334 ตารางเมตรนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้านแถมยังจอดรถได้ถึง 4 คันด้วยกัน จัดเต็มขนาดนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ พอเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเจอกับ living area ค่ะ ซึ่งภายในบ้านหลังนี้นะคะ ได้ตกแต่งเป็นโทนสีเทาอ่อน ตัดกับสีขาวนะคะ สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ได้ติดวอลเปเปอร์ให้แล้วทั้งหลังอีกด้วยค่ะ พอเดินเข้ามาข้างในอีกนิดนะคะ ก็จะเจอกับมุมตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะคะ สามารถจัดเป็นมุมพักผ่อนได้เลย ใครจะวางทีวีตรงนี้ก็ได้ หรือจะวางเป็นโซฟาตรงนี้ก็ได้นะคะ สร้างอีกหนึ่งมุมในการนั่งพักผ่อนและผ่อนคลายค่ะ ทุกคนคะพอเดินเข้ามาข้างในบ้านอีกนิดนึงนะคะ ตามกิ่งมาเลยค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ สามารถวางเป็นมุมเอาไว้รับประทานอาหารก็ได้นะคะ หรือใครนะคะจะจัดวางเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆ ตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งมุมในการทำงานได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ ได้ออกแบบให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้อยู่อาศัยแน่นอนค่ะ และทุกคนคะบ้านหลังนี้นะคะ พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้ามาได้พักผ่อนและผ่อนคลาย ไปกับบรรยากาศที่อบอุ่นและทันสมัยนะคะ รวมถึงสร้างบรรยากาศและความทรงจำดีๆ ไปกับบ้านหลังนี้แน่นอนค่ะ มาในส่วนของห้องครัวกันค่ะ โดยห้องครัวตรงนี้นะคะ สามารถจัดทำทั้งครัวไทยและครัวฝรั่งได้เลยนะคะ เพราะว่าเราได้จัดเต็มให้เคาน์เตอร์มาถึง 2 ฝั่งด้วยกันนะคะ ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายแบบนี้เลยค่ะ จะใช้จัดเตรียมอาหารหรือวางจัดเป็นโซนทำกาแฟก็ตอบโจทย์ และถัดออกมาจากโซนห้องครัวตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับโซนซักล้างค่ะ พอขึ้นมาบริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะเจอกับ Space โล่งๆ แบบนี้เลยค่ะ กิ่งว่าบ้านหลังนี้นะคะ ได้เปรียบเรื่องพื้นที่ living area บริเวณนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านทั่วไปเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ที่จะให้ living area บริเวณชั้น 2 มาแบบนี้ค่ะ สามารถจัดเป็นโซนอ่านหนังสือก็ได้ หรือว่าจะเป็นมุมทำงานนะคะ หรือว่าเป็นมุมพักผ่อนก็ได้นะคะ เรียกว่าได้รับความ private แบบดีมากๆเลยค่ะ ถัดเข้ามาในห้องนอนที่ 2 ตรงนี้ก็กว้างมากเลยค่ะ แถมยังให้พื้นที่ไว้สำหรับจัดเต็มกับทุกๆไลฟ์สไตล์ ใครอยากจะจัดวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ แล้วเติมโต๊ะทำงานลงไป หรือจะเพิ่มตู้เสื้อผ้าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกห้องก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะ แม้จะเป็นห้องนอนที่ 3 ของบ้าน แต่ขนาดห้องกำลังพอดี พอเหมาะมากๆเลยค่ะ กิ่งเชื่อว่าห้องนี้ก็สามารถจัดฟังก์ชันให้ครบเหมือนกับอีกห้องหนึ่งได้เลยค่ะ ห้อง Master Bedroom ห้องนี้นะคะ ตกแต่งด้วยสไตล์พื้นไม้ปาเก้ค่ะ ให้feeling ที่อบอุ่นแก่ผู้พักอาศัยค่ะ ทุกคนลองสังเกตห้องนี้ดูนะคะ เรียกได้ว่าเป็นห้องที่กว้างมากๆเลย เพราะเป็นห้องที่กว้างและใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้แล้วค่ะ พอมาดูข้างหลังนะคะ พื้นที่ตรงนี้สามารถจัดวางเป็น walk-in closet เพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ นอกจากมีพื้นที่ไว้วางเตียงแล้วนะคะ เรายังเหลือ space ตรงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถจัดวางเป็นมุมพักผ่อนเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นมุมทำงานเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่ากิ่งชอบห้องนี้ที่สุดเลยค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom ที่มีระเบียงชมวิวเป็นของตัวเองค่ะ พื้นที่บริเวณนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงค่ะ และกิ่งเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนต้องชอบพื้นที่บริเวณนี้แน่นอนค่ะ เพราะพื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถจัดวางเป็นมุมทานกาแฟตอนเช้าก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นมุมอ่านหนังสือเล็ก ๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะสำหรับใครที่ยังฟังข้อมูลบ้านหลังนี้ไม่ทัน เดี๋ยวกิ่งจะขอสรุปไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ให้ฟังกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวจาก Land and House บนที่ดินกว่า 104 ตารางวา 334 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และสามารถจอดรถได้ 4 คัน ตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนรามอินทราซึ่งเชื่อมต่อทั้งถนนเกษตรนวมินทร์ ถนนลาดพร้าว ถนนรัชโยธิน และทั้งหมดนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 13.79 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้านนะคะ หรือมองหาเกร็ดความรู้เกี่ยวกับบ้าน ก็สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ Bangkok Asset ช่องนี้ได้เลยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าเราจะมีคอนเทนต์ดีๆ อีกเพียบเลย มาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ส่วนใครนะคะอยากนัดชมบ้านนะคะ ก็สามารถติดต่อพวกเราได้ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ และในคลิปหน้านั้นจะมาเจอกันที่บ้านหลังไหน ก็ฝากติดตามชมกันได้เลยสำหรับวันนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ